สวัสดีนะครับ อันนี้คือเป็นเพจปลุกผีนะครับ
ใช่ครับอ่า
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่ออันเนี้ยคือมันเป็นงานของคุณพ่อผม
อืมชื่ออะไรนะครับ
อ่าเพราะว่าคุณพ่อเอ่ออาจารย์ก้อง
อาจารย์ก้องราชไกร
อาจารย์ ก้องราชไกร
หรือว่าสอเทียนวรกุล
เอ่อ สอเทียนวรคุณสมศักดิ์เทียนวรคุณ
ครับผม ครับผม
จริง ๆ แกเขียนเอ่อหนังสือเล่มละบาทเล่มละห้าบาท เขียนปกอะไรมามาก
อืม
และตอนนี้เนี่ยมันผมก็เลยทำโปรเจกต์กับเพื่อน
ครับ
อ่าโปรเจกต์ก็คือ
ครับ
เอาผีสิบสี่เรื่องสิบสี่ตัวให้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 เป็นโจทย์ให้พ่อ
อ่า ในในให้ดูสิบ
อ่าฮะ
และอ่า
สี่เรื่อง
แล้วก็มาก็มาทำเป็นหนังสืออย่างที่ป๋าป๋าโต๊ด
ครับ ครับ
เอาขึ้น
แล้วใช้เวลาในการดำเนินงานนานไหมครับ
โอ้ตอนนี้ผ่านไปปีหนึ่งแล้วครับ ได้เจ็ดเรื่อง
ได้เจ็ดเรื่องยังเหลืออีกเจ็ดใช่ไหมครับ
ได้เจ็ดเรื่อง ยังเหลืออีกเจ็ดครับพี่
ยังเหลืออีกเจ็ด
และตอนนี้เนี่ยก็เลย หลังจากเรามีเรื่องมีภาพเราก็เลยเอามาแตกลาย
ครับ
คือพยายามแตกลาย
ครับ
อย่างทำทำเป็นการ์ด
อ๋อคือมี product เพิ่ม
ใช่ครับทำอย่างอย่างเนี้ยทำเป็นการ์ดเป็นชุด อ่า อย่างที่ที่พี่หมูถือเนี่ยทำเป็นโปสการ์ด แล้วก็หมอน
ซองมาอ๋อมีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยมีหมอนที่ระลึก
ครับ อ่ามีหมอน นอกนั้นก็เป็นหนังสือที่เราเคยเห็นตอนสมัยเด็กๆกันทั่วไป
ครับ
อืม
คือออกมารูปเล่มแบบเล่มระบาดเมื่อก่อนนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่เนี่ยเล่มขนาดนี้ครับ
ใช่ใช่ขนาดนี้เอ ห้า
สิบสี่เรื่อง แต่ตอนนี้ได้เจ็ดเรื่อง
ขอดูเนื้อหา
ได้เลยครับ
สิบสี่เรื่องก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
นี่นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะไล่ตั้งแต่ปลุกผีมีผีกระสือผีกระหังผีเปรตนะครับอุวธนูผีพายนางตานีเนี่ยมันก็ไล่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วเจ็ดเรื่องที่ออกมาแล้วนี่คือเจ็ดเล่มบนนี้ใช่ไหมครับ
ไล่เรื่อยๆใช่ครับพี่
เรียงเรียงตามลำดับเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่าครับครับค่อยๆไล่ไล่ไล่
ครับ
โอเคน่าสนใจนะครับ
มา ครับ
นะครับ
ถ้าสนใจจะติดต่อเพจนี้เพื่อซื้อหนังสือจะติดต่อได้ที่ไหนครับ
นี่เลยครับ เพจปลุกผีนี่เลยครับ
อ๋อ
เข้าไปที่เพจปลุกเพจผีได้เลย
หรือพิมพ์ใน Google คำว่าปลุกผีเนาะมันก็จะเข้ามาที่นี่เลยแล้วก็ติดต่อกัน
อ่าครับครับครับ ในใน เฟซบุ๊ก ก็ได้พิมพ์
แล้วจะติดต่อที่ร้านอาตากิโตะได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราอาจจะเราเป็นพันธมิตรกันอีกหน่อยจะต้องไปวางจำหน่ายที่ร้านได้เลย
อ่า นะครับ
นะครับผม
ได้ ครับ
อ่า
สำหรับตอนของของทางด้านนี้ก็
ของงานปลุกผีก็
อ่า
แค่นี้ก่อน
เท่านี้ก่อนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์กันอีกยาวๆ
ใช่แล้วเราค่อยคุยกันครับ
ใช่ใช่ ได้ครับ
ครับผม
ครับคราวนี้ต้องลาไปก่อนครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี